เจ้าของเก่าติดเองครับผมไอ้แดงๆเนี่ยบอกเลยว่าสวย นี่นะครับเห็นไหมไมล์130,000กระบะยกสูงจัดเต็มของแต่งเยอะๆอย่างเงี้ยคุณคิดว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเดือนละ 6,000 คุณได้ทั้งหมดนี้เป็นของคุณเลยไม่ว่าจะเป็นนี่คิ้วหน้าครับผมนะยูท Ford Ranger ตรงรุ่นโป่งล้อมีครบยางเปลี่ยนให้ใหม่แม็กลงใหม่นะอันนี้เป็นยางของ Hankook ด้วยใช้งานยาวๆปีใหม่ๆนะครับผมตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะก็คือต้องมีบันไดมาให้เป็น6 speed เรียบร้อยนี่ rack ราวหลังคามีครบนะครับผมการทรงกันสาดตรงรุ่นด้วยนะครับผมนะ roll bar ก็มีนะครับผมนะบุยของแต่งมันเยอะจังวะผ่อนเดือนละ 6,000 ย้ำเลยผ่อนเดือนละ 6,000 เท่านั้นนะและไม่เคยมีบรรทุกหนักดู liner สิสวยๆคมๆนะครับผมนะอาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างเพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะครับผมนะดูแลสุขภาพใส่มงใส่แมสกันด้วยนะครับแต่ของผมไม่ใส่เพราะว่าพี่โอ๊ตเขาไม่อยากให้บดบังความเท่
ใส่เลยได้ไหมหมั่นไส้แล้ว
<laughs> โอเคข้างนอกประมาณนี้น่าจะครบเครื่องแล้วเราไปดูภายในดีกว่ามาในส่วนของด้านในกันมั่งนะครับต้องบอกว่าไม่ต้องเหยียบเบรกกดสตาร์ทเพราะว่าพี่โอ๊ตสตาร์ทให้แล้วร้อนแม่งเล่นเล่นเยอะเกินโอเคพวงมาลัยคันนี้ของฟอร์ดก็จะได้เป็น multifunction นะครับผมนะ cruise control ก็จะอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงมีโหมดคำสั่งเสียงด้วยเห็นไอ้ปุ่มนี้นะที่เป็นรูปคนพูดอะกดปุ๊บแล้วบอกว่าโทรหาอีตุ้มแม่งก็จะโทรให้อัตโนมัติเลย
มันไม่โทรมันรับแต่ภาษาอังกฤษ
เอา เหรอโทษทีต่อคอนโซลกลางก็วิทยุซีดีใช้งานได้ปกติแต่จะไม่ใช่ touch screen นะเป็น hotkey เอานะครับผมนะใช้งานได้ส่วนเรื่องแอร์นะผมนะเป็นแอร์ระบบ manual ก็จริงแต่ถามว่าเย็นไหมแอร์ฟอร์ดนี่เย็นนะพูดจริงๆเย็นจริงที่ผมชอบลูกเล่นของเขาคือ hotkey ของเขาใช้งานง่ายเห็นไหมอันนี้เป่าหน้าเป่าทงเป่าเท้าแยกได้เลยแต่ถ้าเป็นของบางรุ่นอาจจะเป็นกดแบบว่าแค่ขึ้นลงนึกออกใช่ไหมคล้ายๆนี่แบรนด์หนึงเหมือนกันนะแบรนด์ของสวีเดนอ่ะผมอุตส่าห์ไม่พูดชื่อแบรนด์เนาะ
วอลโว่วอลโว่ พูดไปเถอะไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ขายทุกยี่ห้อเลย
โอเคนะในส่วนของข้างล่างนี่ก็มีช่องUSB แล้วก็ AUX นะครับผมนะข้างๆนี่ก็เป็น Power Outlet 2 รูส่วนคันนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับผมนะเป็น6 speed เป็นเกียร์6 speed นะครับผมนะนี่มีกล้องมองหลังเจ้าของเก่าเขาติดมาให้จะอยู่ตรงนี้หน้าจอนี้นะครับผมแต่ส่วนหน้าจอของเดิมของมันอาจจะเป็นแค่เซ็นเซอร์นะครับไอ้ข้างหน้านี่จะเป็นแอร์แบ็กปัดลงมาก็เป็นพลาสติกทำลายสีไทเทแล้วก็เป็นช่องเก็บเอกสารนะครับผมนะแล้วก็มีเล่นลูกลายมาให้เจ้าของเก่าติดเองนะครับผมไอ้แดงๆเนี่ยบอกเลยว่าสวยเท่เลยนะครับผมนะแต่หาง่ายครับลูกค้านะในบ้านส้มมีอันละ160 บาทแต่ถ้าใส่โค้ดก็ลดไป30 บาทหรือ130นะครับผมนะแต่ไม่ได้หักค่าจัดส่ง29ก็เท่ากับ159ก็ลดไปประมาณ3-4 บาทนะคุ้มนะครับผม
ถุงบ้าเลย3-4 บาท ราคาแทบจะเท่าเดิม
<laughs> โอเคเบาะซ้ายขวาคุ้มถ้าเป็นเบาะหนังครับผมถามว่าใช้งานมาน้อยมากจริงๆนะปกติถ้าเบาะใช้งานมานานเยอะๆเห็นไหมจะเป็นรอยยุบอย่างนี้ตามนี้เลยนะครับผมนะแต่อันนี้ตึงๆอยู่เลยนะครับผมนะทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นเบาะธรรมดานะเบาะเขาเรียก manual นั่นเองยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้าส่วนพรมกระดุมเนี่ยมีติดมาทั้งหน้าทั้งหลังคือรอบคันเลยถ้าไปติดเองก็เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่นะ 3-4 พันรอบคันนี่คือ 3-4 พันนะครับผมบอกว่าก็ save cost ไประดับหนึ่งเฮ้ยผมพูดไปยังว่าไมล์130,000เองนะหน้าไมล์แต่อันนี้เปิดประตูอยู่คือมันเลยไม่โคนะครับผมก็ไม่รู้จะเปิดไว้ทำไม
แป๊บนึงถือ
โอเค นี่นะครับเห็นไหมไมล์130,000นะครับผมโอเค นะข้างหน้าก็ประมาณนี้จะไปต่อเบาะหลังกันดีกว่าไปครับมาต่อในส่วนของด้านหลังกันมั่งนะครับผมขึ้นชื่อว่า Ford Ranger โอ้โหนั่งสบายอยู่แล้วเขาเรียกไงมันรองรับสายยุโรปอ่ะเห็นไหมไม่ว่าจะเป็น legroom headroom นั่งเหลือๆเลยนั่งทางไกลก็สบายไม่ต้องกลัวเมานะครับลูกค้ากระจกตอนหลังเอาให้มาบานยาวมากแล้วถามว่านั่งสบายไหมสบายจริงที่พักแขนก็มีองศาโอเคครับลูกค้าแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะดีกว่านี้นะยืดออกไปให้อีกนิดนึงก็ดีนะเพราะถ้าวางแก้วไปก็น่าจะมีติดอยู่ข้างหลังก็มีที่ชาร์จแบตมาให้ก็คือตัว power outlet นั่นเองนะอยู่ตรงนี้1รูนะครับเบาะสามารถพับขึ้นมาได้แล้วก็ห้อยไว้ตรงนี้ สวยครับลูกค้านะภายในกิ๊บๆเลยนะไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่ามาดูห้องเครื่องกันหน่อยลีฟานะจ๊ะแป๊บหนึ่งอุ้ยฝนก็มาแล้วอันนี้นะครับผมนะเป็นคำโชคเรียบร้อยห้องเครื่องแห้งๆนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับดูได้เลยนะทุกอย่างใสเสยกิ๊กๆเลยนะคันยิงช็อตฟอร์ดเรียบร้อยทุกอย่างอยู่ครบมกเดิมๆเห็นไหมไม่มีคราบการแกะถ้าการแกะสติกเกอร์ต้องฉลับนึกออกไหมแต่นี่ไม่มีเลยเดิมๆโอเคย้ำค่าตัวกันหน่อยครับผมคันนี้คือ Ford Ranger ปี 2017 ตัว XLT ไม่แค่130,000เท่านั้นกับค่าตัว 379,000 บาทผ่อนเดือนละ 6,000 ไหวไหมนะถ้าไหวคุณเอาคันนี้ไปได้ครอบครองเลยนะปีใหม่ไม่น้อยราคาดีและที่สำคัญของแต่งทั้งคันนะผมนะสนใจคันจริงก็เข้ามาดูได้เลยนะครับที่ดรีมคาร์เนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมันมาแล้วฝนตกสวัสดีครับ